สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องเทพสายฟ้าราชาสงครามในตอนที่ 764-766 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หวงไหในฐานะผู้อาวุโสของภูเขาพฤกษ์คามมีหน้าที่ปกป้องศิษย์แต่เจ้ากลับคิดลงมือสังหารศิษย์เพราะความเห็นแก่ตัวของตัวเอง นี่ถือเป็นความผิดอย่างร้ายแรง เจ้ามีอะไรจะพูดไหม ชูเฟิงต่อไปก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว1 ชั่วโมงต่อมา เอ๊ะ ทำไมศิษย์น้องชูเฟิงยังไม่ออกมาอีกล่ะ ข้าหวังว่าศิษย์น้องชูเฟิงจะไม่เป็นอะไรนะ นี่ก็นานแล้วที่ชูเฟิงดำลงไป หวังว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับเขานะ สำเร็จแล้ว นี่มันอะไรกันนะ ทุกคนรีบออกจากสระน้ำอมตะโบราณ เข็มอมตะโบราณถูกกระตุ้นแล้ว นี่มันมังกรทองคนละเรื่องจากที่เคยได้ยินมาเลย ชูเฟิงเจ้าหนุ่มนี่ไม่ใช่คนธรรมดา พวกเรากลับขึ้นไปเถอะรอชูเฟิงกลับมา มีสายฟ้าออกมาจากสระน้ำอมตะโบราณอย่างนั้นเหรอ หรือว่าจะมีผู้ที่กระตุ้นเข็มอมตะโบราณขึ้นอย่างนั้นเหรอ ผู้บริหารฝ่ายลงทันทัวป่าซาขวง จะใช่หรือไม่นั้นเจ้าก็ไปตรวจสอบดูสิ ประมุขของภูเขาพฤกษ์คาม ตู้กูชิงเฟิง นี่คือวิหกสื่อสารจากสระน้ำอมตะโบราณ คนที่กระตุ้นเข็มอมตะโบราณคือศิษย์ใหม่ชูเฟิงอย่างนั้นเหรอ ท่านประมุขสนใจเรื่องนี้มาก ท่านคิดจริงๆหรือว่าชูเฟิงกระตุ้นเข็มอมตะโบราณได้จริงๆนะ ข้าคิดว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจ แต่ไม่คิดว่าเขาจะสามารถทำได้หรอก ตั้งแต่อดีตการมีอัจฉริยะมากมายที่ท้าทายเข็มอมตะโบราณแต่กลับล้มเหลว ข้าไม่คิดว่าเขาจะสามารถกระตุ้นเข็มอมตะโบราณได้จริงๆ เหตุการณ์ในครั้งนี้จะถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของภูเขาพฤกษ์คาม ทว่าท่านประมุขท่านรู้หรือไม่ว่าชูเฟิงเดิมพันชีวิตกับผู้อาวุโสหลายคน เห็นได้ชัดว่าชูเฟิงชนะ นี่ เขาทำสำเร็จ ชูเฟิงทำสำเร็จ เขากระตุ้นเข็มอมตะโบราณได้จริงๆ เป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้เขาบรรลุระดับเจ้ายุทธห่วงที่3แล้ว ผู้อาวุโสข้ากระตุ้นเข็มอมตะโบราณได้แล้ว ทำไมท่านยังไม่ทำตามคำสาบานอีกล่ะ อะไรกันผู้อาวุโสทำไมถึงกล้าทำแต่ไม่กล้ารับล่ะ หรือว่าท่านกลัวที่จะตายทำไมไม่พูดอะไรเลยสักคำล่ะ นี่เจ้า อันที่จริงท่านไม่จำเป็นต้องตายหรอก เพราะท่านเองก็เป็นถึงผู้อาวุโสที่มีคุณค่าสูง เอาอย่างนี้ข้าจะทำเป็นว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกัน ถือว่าคำพูดของท่านก่อนหน้านี้เป็นเรื่องล้อเล่นแล้วกัน โฉเฟิงอย่าได้มาดูแคลนพวกเรา พวกเรามาจากวิหารกลุ่มดาวนายพรานกล้าทำย่อมกล้ารับผลที่ตามมา คำพูดที่ข้าพูดออกไป เหมือนน้ำที่สาดออกไป ไม่มีทางเรียกคืนมาได้เด็ดขาด ผู้อาวุโสหวง ข้าตัดสินใจพลาด เป็นเพราะหลงเชื่อสัตว์เดรัจฉานอย่างเจ้าเจ้าหยวนฉิง ศิษย์น้องชูเฟิงจงเจริญศิษย์น้องชูเฟิงจงเจริญ ชูเฟิงแข็งแกร่งยิ่งนักข้าจะเข้าร่วมกับกองกำลังอสุรา คราวนี้เจ้ารู้ถึงความสามารถของชูเฟิงแล้วใช่ไหม พี่ใหญ่ข้าผิดไปแล้วข้านับว่าดูแคลนชูเฟิงด้วยตาสุนัขของข้า จากมุมมองของข้าชูเฟิงไม่ใช่คนที่มีจิตใจคับแคบหลังจากนี้ข้าจะพาเจ้าไปขอโทษเขา ข้าเข้าใจแล้วพี่ใหญ่ หยวนฉิงเจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม ออกไปได้แล้วเจ้าคนไร้ยางอาย แกนะแก ชูเฟิงเจ้าวางกับดักเพื่อให้ข้าเข้าไปเหยียบนี่เป็นกับดักที่เจ้าวางไว้ตั้งแต่แรกเจ้ามันคนน่ารังเกียจเจ้ามันสวะอย่างแท้จริง เฮ้อ หยวนฉิงตอนนี้เจ้าถูกขับไล่ออกจากภูเขาพฤกษ์คามอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆในฐานะผู้อาวุโสเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอีกต่อไปแล้ว ชูเฟิงตายไปพร้อมกับข้าซะ ยังจะกล้าขู่อีกอย่างนั้นเหรอ ชูเฟิงผู้นี้นับว่าเป็นต้นกล้าที่หาได้ยากยิ่งเขาเป็นอัจฉริยะที่ไม่เคยมีมาก่อนและเป็นความหวังของภูเขาพฤกษ์คาม ท่านประมุขผู้อาวุโสหวงไหได้สาบานด้วยชีวิตหรือว่าพวกเขาได้ฆ่าตัวตายไปแล้วหยวนฉิงเองก็ทนรับแรงกดดันไม่ไหวและได้ฆ่าตัวตายตามผู้อาวุโสของเขาไปด้วย หวงไหและคนอื่นๆเป็นผู้อาวุโสระดับกึ่งราชันยุทธชูเฟิงช่างหาญกล้าที่ฆ่าผู้อาวุโสกึ่งราชันยุทธทั้ง5คนนั้นนี่เท่ากับว่าภูเขาพฤกษ์คามสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ผู้อาวุโสกึ่งราชันยุทธทั้ง5ด้อยกว่าศิษย์ใหม่พวกเขาทำตัวเองทั้งนั้น ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีศิษย์ใหม่ที่สามารถฆ่าผู้อาวุโสระดับกึ่งราชันยุทธได้ถึง5คน ชูเฟิงผู้นี้มีความสามารถโดดเด่นมีพลังต่อสู้ที่คนทั่วไปไม่สามารถมีได้ยามที่เขาลงมือเขานั้นสงบและกระทำไปโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ท่านประมุขข้าไม่เคยเห็นท่านประเมินศิษย์ผู้ใดสูงถึงเพียงนี้ท่านคิดว่าจะทำอะไรกับชูเฟิงต่อจากนี้อย่างนั้นหรอ ศิษย์คนอื่นไม่สนใจได้แต่ชูเฟิงจำเป็นต้องให้ความสำคัญ ซาขวงข้าก็มิได้หนุ่มแล้ว ข้าควรเข้าไปยังสถานที่ฝึกตนพฤกคาม เจ้ากับวานอนเผือกคือผู้สืบทอดที่เหมาะสมที่สุดของข้า พวกเจ้าต่างมีศักยภาพกึ่งราชันยุทธแต่พวกเจ้าทั้งสองก็มีจุดอ่อน วานอนเผือกนั้นมีเมตตาจนเกินไป ส่วนเจ้าก็อำมหิตจนเกินไป อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับวานอนเผือกผู้มีเมตตา ข้าชื่นชอบเจ้าที่อำมหิตมากกว่า อย่างน้อยประมุขที่อำมหิตจะไม่ทำให้ศิษย์ถูกดูถูกอย่างอัปยศอดสู ซาขวางขอคารวะให้กับท่านประมุขที่ไว้วางใจ ซาขวางชูเฟิงผู้นี้เป็นต้นกล้าที่ดีงาม ข้าเชื่อว่าผู้คนจำนวนมากเฝ้าดูเขาอยู่ แล้วต้องการให้เขาไปเป็นศิษย์ เจ้าต้องไม่พลาดโอกาสนี้ ซาขวางย่อมเข้าใจดี ข้าต้องไปเข้าด่านกักตัวฝึกฝนแล้ว เร็วที่สุดก็3 ปี ช้าหน่อยก็100 ปี ดูแลชูเฟิงให้ดี ข้าหวังว่าหลังจากที่ข้าออกมาจากด่านกักตัวฝึกตน ข้าจะเห็นว่าชูเฟิงอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเจ้า ท่านประมุขมิต้องกังวล ข้าซาขวงจะไม่ยอมให้เกิดข้อผิดพลาดกับภูเขาพฤกคามเป็นแน่ ข้าไปละ หวังว่าเจ้ากับวานอนเผือกจะช่วยดูแลภูเขาพฤกคามเป็นอย่างดี และไม่มีความขัดแย้งกัน ข้าซาขวงแสดงความเคารพต่อท่านประมุข ขอให้ท่านบรรลุไปอีกขั้นได้สำเร็จ <laughs> ฮ่าฮ่า เฮยหง หลิวสวี พวกเจ้าทั้งสองรู้อะไรเกี่ยวกับชูเฟิงบ้างไหม ข้ารู้ขอรับ ชูเฟิงเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม เฮยหง เจ้าจงไปรับตัวเขามาฝ่ายลงทันของพวกเรา เฮยหงรับคำสั่ง เจ้ารู้ไหมว่าต้องทำอย่างไร เฮยหงทราบดีแล้ว ไม่ เจ้าไม่รู้ หากให้เจ้าไปคนเดียวก็คงไม่ดีสักเท่าไหร่ พวกเจ้าไปทั้งคู่เลยและทำภารกิจนี้ให้สำเร็จในคืนนี้เลย หากชูเฟิงปฏิเสธ เช่นนั้น พวกข้าเข้าใจแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า